สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงรายการพระคัมภีร์มีชีวิตค่ะ ซึ่งเป็นรายการที่ทำเรื่องยากในพระคัมภีร์ให้กลายเป็นเรื่องง่าย และก็กลายเป็นเรื่องสนุกนั่นเองนะคะ และเราสามารถที่จะนำพระวจนะคำของพระเจ้าไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายมากๆเลยค่ะสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ด้วยนะคะ ให้กับพี่น้องของเราที่เราจะเดินในทางของพระเจ้าที่เราจะร่วมกันเติบโตในเส้นทางของพระเจ้าด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มาถึง EP ที่ 3 แล้วนะคะ ทุกคนเย้ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็หัวข้อที่เอ็มจะนำพี่น้องในวันนี้นะคะ ก็ให้หัวข้อที่มีชื่อว่าเฝ้าเดี่ยวอย่างไรให้รับพระพร เห็นไหมคะว่าเป็นหัวข้อที่แบบว่าเป็นพื้นฐานเบสิกมากในชีวิตของคริสเตียนใช่ไหมคะแต่เอ็มเชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็ไม่ได้ผูกพันกับพระเจ้าในการเฝ้าเดี่ยวหรือว่าในการอธิษฐานหรือว่าในการติดสนิทกับพระเจ้าหลายๆคนอาจจะขี้เกียจบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะคะ แต่รู้ไหมว่าการที่เราได้เฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้านะคะ จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยได้เติบโตในเส้นทางของพระเจ้า แล้วก็ยังทำให้ตัวเราเองเนี่ยได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมาย หรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าหลักการในการเฝ้าเดี่ยว เราควรเฝ้าเดี่ยวอย่างไรดีคะ เราถึงจะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า อันนี้ก็ใน EP นี้นะคะก็จะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วก็หัวข้อวันนี้ของเราก็คือเฝ้าเดี่ยวอย่างไรให้รับพระพรนะคะ การเฝ้าเดี่ยวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของคริสเตียนนะคะ ที่ทำให้เราเติบโตในเส้นทางของพระเจ้าค่ะ เฝ้าเดี่ยวอย่างไรให้เราได้รับพระพรนะคะ ประการที่1เลยนะคะ พี่น้องจะต้องเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูเอ็มก็มีพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นตัวอย่างของพระเยซูคริสต์นะคะ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะ แต่พระองค์ก็ไม่ละเลยการเฝ้าเดี่ยวหรือว่าการเข้าเฝ้าพระบิดานะคะ ซึ่งพระองค์ก็ทรงเฝ้าเดี่ยวหรือว่าเข้าเฝ้าพระบิดาในช่วงเวลาเช้านั่นเองนะคะ ในพระธรรมมาระโกบทที่1นะคะ ข้อที่35 พระวจนะได้ตรัสว่าในเวลาเช้ามืดพระองค์ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่สงบและทรงอธิษฐานที่นั่นนะคะ พระเยซูคริสต์เนี่ยพระองค์ก็ทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้าพระบิดานะคะ และก็พระองค์เองนะคะ ในการผูกพันตัวกับพระเจ้า ในการติดสนิทกับพระเจ้า เวลาที่เราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้า หรือว่าเวลาที่การที่เราใช้เวลากับพระเจ้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เราควรเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมกับตัวเราสำหรับพระเยซูคริสต์เองพระองค์ทรงเลือกในช่วงเวลาในตอนเช้ามืดนะคะพระคัมภีร์บันทึกเลยใช่ไหมคะพี่น้องว่าในตอนเช้ามืดพระองค์ทรงลุกขึ้นนะคะ แล้วก็ไปอธิษฐานกับพระเจ้า หรือว่าใช้เวลากับพระบิดานั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเราเองนะคะถ้าเราอยากได้รับพระพรจากการที่เราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าในทุกๆวันพี่น้องเราจะต้องเลือกเวลาที่เจาะจงนะคะเลือกเวลาที่เหมาะสมจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆซึ่งเวลาของแต่ละคนก็จะไม่ตรงกันบางคนอาจจะเป็นตอนเช้าบางคนอาจจะเป็นตอนเที่ยงนะคะบางคนอาจจะเป็นในช่วงของกลางคืนเนาะแต่ว่าก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าในช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะก็น่าจะเป็นช่วงเวลาในตอนเช้าเนาะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะยังไม่ได้เจอกับปัญหาเรายังไม่ได้เจอกับผู้คนเรายังไม่ได้เจอกับสภาพแวดล้อมหรือว่ารถติดหรืออะไรในทำนองนี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่เราตื่นขึ้นมาแล้วก็เราได้ตื่นขึ้นกับพระเจ้านะคะและเราก็แสวงหาพระเจ้าก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็ได้พึ่งพาพระเจ้าดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลาเช้าก็จะเป็นช่วงเวลาที่สมองของเราเนี่ยปลอดโปร่งนะคะพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆไอเดียใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์ดังนั้นการจัดเวลาให้กับพระเจ้าในช่วงเช้าก็จะเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะคะถ้าใครสามารถทำได้นะคะก็แนะนำให้เป็นช่วงเช้านะคะที่เราตื่นนอนนะคะเข้าเฝ้าพระเจ้าของเราก่อนนะคะโดยการที่เราเลือกเวลาที่เหมาะสมการเลือกเวลาที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็พี่น้องจะต้องมีวินัยนะคะในการที่เราทำไม่ใช่แค่ทำวันเดียว2วันนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังรับประทานอาหารทุกวันนะคะร่างกายของเราต้องการน้ำต้องการอาหารเช่นเดียวกันกับจิตวิญญาณเราในทางของพระเจ้าเราอยากรับพระพรมากหรือว่าเราอยากเติบโตกับพระเจ้ามากเนี่ยเราต้องจัดเวลาให้กับพระเจ้านะคะในทุกเช้าหรือว่าในตอนกลางวันหรือว่าในตอนเย็นก่อนนอนที่เราจะใช้เวลาเจาะจงกับพระเจ้าแล้วก็ขอให้เป็นที่ที่สงบนะคะที่เราสามารถที่จะใคร่ครวญในสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราหรือว่าอธิษฐานกับพระเจ้าได้นะคะเป็นช่วงเวลาส่วนตัวระหว่างเรากับพระเจ้าพี่น้องก็เอาตามความสะดวกของพี่น้องแต่ว่าเน้นนิดนึงว่าให้พี่น้องมีวินัยนะคะแล้วก็ให้เราจัดเวลาเหมือนเราไปทำงานถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่ได้รับเงินเดือนถูกไหมคะพี่น้องก็เหมือนกันเลยค่ะถ้าเราไม่ได้เฝ้าเดี่ยวเราก็จะขาดพระพรของพระเจ้าไปหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับเราในวันนั้นนะคะดังนั้นให้เราเลือกเวลาที่เหมาะสมสำหรับตัวของเราเองในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งที่เรามีเวลาที่สามารถที่จะใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าได้นะคะใช้เวลาสักครู่กับพระเจ้าได้เนาะนั่นก็คือข้อที่1นั่นเองนะคะก็คือแนะนำว่าอยากได้รับพระพรจากการเฝ้าเดี่ยวก็คือให้เลือกเวลาที่เหมาะสมให้เลือกเวลาที่เจาะจงนั่นเองนะคะแล้วก็ประการที่2นะคะเฝ้าเดี่ยวอย่างไรที่จะทำให้เราได้รับพระพรนะคะในหัวข้อที่2ก็คือว่าองค์ประกอบของการเฝ้าเดี่ยวนะคะการที่เราพูดคุยกับพระเจ้าหรือว่าองค์ประกอบของการเฝ้าเดี่ยวจะมีอะไรบ้างซึ่งพี่น้องก็สามารถที่จะนำไปใช้หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่รู้หรือหลายๆคนรู้แล้วแต่ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้าได้นะคะดังนั้นก็หนุนใจพี่น้องนะคะว่าการเฝ้าเดี่ยวก็มีองค์ประกอบนะสั้นๆง่ายๆนะคะสามารถที่จะทำได้ในทุกๆวันองค์ประกอบแรกเลยก็คือการอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้านะคะการสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยเราสามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ด้วยเป็น บทเพลงของการนมัสการนะคะใครที่ชอบร้องเพลงนมัสการก็สามารถใช้บทเพลงนั้นในการสรรเสริญพระเจ้าได้เลยนะคะหรือว่าเป็นถ้อยคำเราก็ได้นะคะสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญยังไงก็คือสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระลักษณะการทรงสร้างของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์หรือว่าพระวจนะคำที่เราอ่านแล้วก็พูดถึงบุคคลบุคคลนั้นก็คือพระเจ้าของเรานั่นเองนะคะเราก็จะสรรเสริญแล้วก็ยกย่องพี่น้องรู้ไหมว่าการสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยจะทำลายเขาเรียกว่าปัญหาอุปสรรคหรือว่ากำแพงต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะจะสามารถที่จะทำได้ฤทธิ์อำนาจของการสรรเสริญดังนั้นการสรรเสริญพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็พระเจ้าก็ชื่นชอบเวลาที่เราสรรเสริญพระองค์นะคะนอกจากการสรรเสริญพระเจ้าองค์ประกอบต่อมาก็คืออะไรก็คือการอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าค่ะและคนตื่นขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราควรขอบพระคุณพระเจ้านะคะที่เรายังมีชีวิตอยู่นะคะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพรเราขอบคุณพระเจ้าที่ตลอดทั้งวันนี้พระเจ้าจะเทการอวยพรให้กับเราพระเจ้าอวยพรธุรกิจการงานของเราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือแม้ขอบคุณพระเจ้าแม้ในสถานการณ์ที่ไม่ดีแต่เรารู้ว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีทำให้เราเชื่อทำให้เราวางใจนะคะเป็นพระคุณที่เราได้รับจากพระเจ้านะคะแนะนำว่า5นาที10นาทีที่เราตื่นมาขอบคุณพระเจ้าจะทำให้จิตวิญญาณของเราแช่มชื่นขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็จะมีสันติสุขมากขึ้นด้วยนะคะถ้าเราเป็นคนที่อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสม่ำเสมอนะคะคำขอบคุณคำสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยถ้าได้ออกจากปากของเรานั่นหมายความว่าพระพรของพระเจ้าที่หลั่งไหลก็จะหลั่งไหลมาในชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะให้เราได้ขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็องค์ประกอบอันที่3นะคะของการเฝ้าเดี่ยวก็คือการอธิษฐานสารภาพความผิดบาปของเรากับพระเจ้าเนาะในพระวจนะก็บอกว่าเราทุกคนเป็นคนบาปใช่ไหมคะเราทุกคนเป็นคนบาปและแน่นอนในขณะที่เรายังมีร่างกายนะคะในเรื่องของการทำความบาปอยู่อะไรแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยในทุกๆวันเราสามารถที่จะผิดพลาดในเป้าประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าหรือว่าทำให้พระเจ้าต้องเสียพระทัยหรืออาจจะเป็นความคิดที่ไม่ดีคำพูดที่ไม่ดีการกระทำที่ไม่ดีคนใกล้ตัวเราที่เราพูดถึงไม่ดีเรานินทาคนอื่นหรือเราอิจฉาริษยาคนอื่นซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าจะไม่ทรงพอพระทัยในสิ่งนี้นะคะดังนั้นเนี่ยก็ให้เราสารภาพบาปนะคะไม่ว่าจะเป็นความผิดบาปที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะพี่น้องไม่ต้องโอ้โหร้องเสียงดังป่าวประกาศในความบาปของเราหรอกแต่ใช้เวลาสักครู่นะคะในการที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้าให้พระโลหิตของพระเจ้าเนี่ยได้ชำระความบาปของเราสิ่งที่เราได้ทำลงไปแล้วพระเจ้าเราไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเราตั้งใจหรือว่าเรายังมีบางสิ่งบางอย่างที่เราเอาชนะไม่ได้นะพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าเป็นความบาปที่มันฝังแน่นอยู่ในชีวิตของเรานะคะแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าขอพระโลหิตของพระเจ้าเนี่ยได้ชำระนะคะเวลาที่เรา อธิษฐานสารภาพบาปบ่อยๆมันจะทำให้จิตวิญญาณของเราสะอาดขึ้นและเมื่อจิตวิญญาณของเราสะอาดขึ้นนะเราก็จะไม่กล้าในการที่จะกลับไปในการทำบาปนั้นซ้ำๆซ้ำๆนะคะก็จะทำให้บุคลิกลักษณะนิสัยฝ่ายวิญญาณของเราได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะแต่ถ้าเราละเลยในการสารภาพความผิดบาปกับพระเจ้านะคะก็มันก็จะเป็นเหมือนเชื้อร้ายนะคะในฝ่ายวิญญาณของเรานะคะคอยสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆบาปเล็กก็กลายเป็นบาปใหญ่ขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวของเราเองหรือว่าจิตวิญญาณของเราเองได้ตกต่ำลงนะคะในเส้นทางเราก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะดังนั้นการอธิษฐานสารภาพบาปก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะในการที่เราจะต้องเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าการที่เราต้องอธิษฐานแล้วก็ติดสนิทกับพระเจ้าเนาะในหัวข้อที่2นะคะเขาพูดถึงองค์ประกอบของการเฝ้าเดี่ยวมีการสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแล้วก็การสารภาพบาปค่ะแล้วก็หัวข้อที่3นะคะเฝ้าเดี่ยวอย่างไรให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้านะคะนอกจากเราจะเลือกเวลาที่เหมาะสมเลือกเวลาที่เจาะจงแล้วนะคะนอกจากเราจะสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสารภาพความผิดบาปแล้วนะคะอันที่3เลยนะคะพี่น้องเราจะต้องจดจ่อในการฟังเสียงของพระเจ้านะคะหลายคนถามเอ๊ะแล้วเสียงของพระเจ้าจะมายังไงใช่ไหมคะเสียงของพระเจ้าเนี่ย เราได้ยินเสียงของพระเจ้าบ่อยที่สุดผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้านั่นเองนะคะพระเจ้าก็ทรงตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์นะคะซึ่งเอ็มก็ได้แบ่งปันไปใน EP แรกแล้วว่า ข้อดีของการอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมคะว่าดีกับชีวิตของเรายังไงพี่น้องก็สามารถที่จะย้อนชม EP 1 ได้นะคะที่พูดถึงข้อดีของการอ่านพระคัมภีร์นะดังนั้นการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องของการเฝ้าเดี่ยวที่ทำให้ตัวเราทั้งหลายได้รับการอวยพรจากพระเจ้านะคะเพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่เต็มไปด้วยฤทธิเดชฤทธิอำนาจก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้ที่ได้อ่านได้นะคะซึ่งเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องจดจ่อในการฟังเสียงของพระเจ้าดังนั้นถึงต้องเลือกช่วงเวลาที่มันเหมาะสมนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เราสามารถที่จะ พูดคุยกับพระเจ้าได้นั่นเองนะคะก็ผ่านการอ่านพระวจนะนะคะผ่านการอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าถามว่าการอ่านพระคำของพระเจ้าเราอ่านเยอะดีไหมดีมากๆเลยนะคะใครที่สามารถที่จะอ่านได้มากก็ถือว่าดีมากในชีวิตของทุกท่านแต่หลายๆคนอาจจะเริ่มต้นในการฝึกนะคะในการเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าในการเดินกับพระเจ้านะคะก็แนะนำบางทีอาจจะไม่ได้เยอะมากเราอาจจะใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าสัก1ข้อนะคะและเราก็พยายามอ่านถ้อยคำของพระเจ้านะคะอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าในพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมโยชูวาบทที่1ข้อที่8บอกว่าอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้าแต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้นแล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จนะคะเห็นไหมพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่าให้เราตรึกตรองพระคำของพระเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้เราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราในช่วงที่ เวลาที่เราจัดเวลาให้กับพระเจ้าจัดเวลาในการเฝ้าเดี่ยวให้กับพระเจ้านั่นเองก็ให้เราที่จะจดจ่อในพระวจนะคำของพระเจ้าในสิ่งที่เราอ่านเราอาจจะเอามา1ข้อใช่ไหมคะ1บริบทของพระคัมภีร์นะคะแล้วก็เราก็อธิษฐานกับพระเจ้านะคะขอพระเจ้าทรงนำเราว่าวันนี้พระเจ้าจะพูดอะไรผ่านพระวจนะคำของพระองค์นะคะพี่น้องก็อ่านแล้วก็มันจะมีข้อข้อหนึ่งที่เวลาเราอ่านแล้วหรือว่ามีถ้อยคำหนึ่งมีประโยคประโยคหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันแตะต้องใจของเรานะคะรู้สึกว่าพอได้อ่านพระคำอันนี้หรือว่าข้อนี้หรือคำคำนี้แล้วก็มันเป็นคำคำเดียวที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้หรือว่าเป็นคำที่ทรงพลังเป็นคำที่เราได้รับการแตะต้องที่มาจากข้างในของเรานะคะก็เมื่อพี่น้องได้พระวจนะคำในตอนนั้นแล้วก็ให้พี่น้องที่จะใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าในตอนนั้นนะคะมันก็เป็นเหมือนเสียงของพระเจ้าที่พระองค์พูดกับเราก่อนหน้านี้เราอธิษฐานคือเราพูดกับพระเจ้าแต่เวลาที่พระเจ้าจะพูดกับเราพระเจ้าจะพูดผ่านพระวจนะคำของพระองค์นะคะซึ่งจะเป็นสิ่งที่พระเจ้าพูดบ่อยที่สุดกับคริสเตียนของเรานั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยก็ให้เราตรึกตรองพระวจนะคำของพระเจ้าจดจ่อนะคะพี่น้องในข้อนี้ก็คือขีดเส้นใต้เลยนะคะพี่น้องจะต้องหาคำคำเดียวหรือว่าประโยคประโยคเดียวที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องนะคะหรือว่าเลมาที่มาจากพระวจนะคำของพระเจ้าให้ได้ในวันนั้นว่าพระเจ้าทรงตรัสอะไรกับเราในวันนั้นนะคะเพื่อการเฝ้าเดี่ยวของเราจะมีคุณภาพแล้วก็ตัวเราก็จะสามารถที่จะรับพระพรค่ะและในข้อที่4นะคะก็คือว่าเมื่อเราได้ข้อพระวจนะนั้นแล้วนะคะในข้อพระวจนะที่พระเจ้าเนี่ยได้ตรัสกับเราในใจเราชอบมากเลยประโยคนี้เราชอบมากเลยคำคำนี้เรารู้สึกว่าวันนี้เราได้ยินเสียงของพระเจ้าและพระเจ้าพูดแบบนี้กับเราในข้อที่4เราต้องทำยังไงนะคะเราถึงจะได้รับพระพรก็คือว่าใคร่ครวญสิ่งที่ได้นะคะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเมื่อเราได้ข้อเราได้คำคำหนึ่งที่แบบพระเจ้าพูดกับเราหรือประโยคประโยคนึงที่พระเจ้าได้ทำงานในใจของเราสิ่งที่เราจะตามต่อมาก็คือการที่เราจะต้องใคร่ครวญในพระคำของพระเจ้าในตอนนั้นๆนะคะว่าพระเจ้าเนี่ย ให้เราทำอะไรนะคะพระเจ้าเตือนอะไรเราพระเจ้าบอกอะไรเราพระเจ้านำอะไรเราซึ่งในพระธรรม2ทิโมธีบท3ข้อ16บอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าและเป็นประโยชน์ในการสอนตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งผิดและการอบรมในทางชอบธรรมเห็นไหมคะเมื่อเราได้ข้อข้อนั้นแล้วเราก็มาหาในข้อข้อนั้นในประโยคประโยคนั้นว่าพระวจนะสอนอะไรเราในวันนี้พระเจ้าพูดอะไรกับเราพระเจ้าสอนอะไรเรานะคะบางทีพระเจ้าอาจจะยกคำอุปมามาสอนเราหรือว่าเราอ่านเจอเรื่องราวของพระเยซูในตอนที่พระองค์ทรงทำภารกิจหรือว่าตอนที่ในพระธรรมมัทธิวให้เราเป็นแสงสว่างของโลกใบนี้ให้เราให้อภัยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าพระวจนะคำนะสอนอะไรเรานะคะแล้วก็สอนไม่พอบางทีพระวจนะคำก็เตือนเราด้วยนะคะบางทีเราทำในสิ่งที่ผิดนะคะบางทีเราไม่ชอบคนนั้นเราไม่ชอบคนนี้หรือว่าเราอาจพลั้งพลาดในการ นินทาผู้นำหรือว่าทำอะไรในสิ่งที่มันไม่ดีนะคะพระวจนะคำก็จะทำหน้าที่ในการเตือนสติเรานะคะแล้วก็หาเลมาของพระเจ้าเนาะถ้อยคำที่เอ็มบอกในเมื่อกี้ว่าพระเจ้าพูดอะไรนะคะว่าพระวจนะเตือนอะไรเรานะคะแล้วก็ไม่เพียงเตือนอะไรเราพระวจนะเนี่ยต้องการที่จะแก้ไขอะไรในชีวิตของเรานะคะพี่น้องเราก็ใคร่ครวญในสิ่งนั้นนะคะแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าเนาะพระคำของพระเจ้าอยากให้เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรแล้วก็เสริมสร้างอะไรนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราใคร่ครวญแล้วเราก็นำพระคำของพระเจ้าในวันนั้นเนี่ยมาปฏิบัติใช้ในชีวิตของเรานะคะดังนั้นการเฝ้าเดี่ยวนะจึงเป็นสิ่งที่เราทำวันต่อวันกับพระเจ้านะคะพระเจ้าก็จะตรัสกับเราทุกวันพูดกับเราทุกวันในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรือเตือนเราหรือสอนเรานะคะแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเรานะคะเชื่อเถอะค่ะถ้าเราเป็นคนที่อ่านพระวจนะคำของพระเจ้าทุกวันเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าทุกวันเนี่ยเราจะเป็นคนที่เติบโตขึ้นเป็นคนที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นคนที่มีได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าแล้วก็เป็นพระพรต่อผู้อื่นนะคะนั่นก็คือสิ่งที่อยากจะหนุนใจเนาะแล้วก็อันสุดท้ายนะคะในวันนี้ที่จะแบ่งปันก็คือเฝ้าเดี่ยวอย่างไรทำให้เราได้รับพระพรในประการที่5สุดท้ายก็คือให้เราอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้านะคะอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าจากข้อพระวจนะคำที่เราได้จากพระเจ้านะคะเอามาใคร่ครวญนะคะว่าเราจะทำอะไรยังไงแล้วมาปรับใช้ในชีวิตของเราแล้วก็สิ่งสำคัญอันนึงก็คือการที่เราจะต้องอธิษฐานนะคะพึ่งพาพระเจ้าให้พระวจนะคำที่พระเจ้าพูดกับเราในวันนั้นเป็นจริงในชีวิตของเรานะคะหรือว่าขอพระญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยช่วยเราในตลอดทั้งวันนี้ที่เราจะสามารถที่จะทำอย่างงู้นอย่างนี้ได้ตามที่พระคำของพระเจ้าได้บอกกับเรานะคะพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆวันนะขอพระเจ้าช่วยหรืออะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ให้เราที่จะอธิษฐานกับพระเจ้านี่แหละค่ะเป็นการขอการทรงนำจากพระเจ้าขอการอวยพรของพระเจ้าตลอดทั้งวันในชีวิตของเรานะคะคุณก็มีข้อพระวจนะคำในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่5บอกว่าเราเป็นเถาองุ่นพวกท่านนั้นเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผลมากเพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยเห็นไหมคะว่าการติดสนิทกับพระเจ้าการที่เราผูกพันกับพระเจ้าการที่เราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าเนี่ยเราจะเป็นคนที่เกิดผลมากนะคะเกิดผลมากคืออะไรก็คือเป็นคนที่รับพระพรมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเกิดผลในด้านของฝ่ายวิญญาณนะคะคุณภาพชีวิตของเราก็จะดีขึ้นพระเจ้าก็จะอวยพรเรานะคะในประการที่5ก็คือว่าให้พี่น้องอธิษฐานแล้วก็พึ่งพาพระเจ้านะคะแล้วก็ทูลขอพระเจ้าได้ข้อที่5นี้ได้เลยนะคะสำหรับสิ่งต่างๆที่เราอยากได้รับพระพรจากพระเจ้านะคะวันนี้เรามาทวนกันนิดนึงนะคะว่าเฝ้าเดี่ยวอย่างไรนะคะทำให้เราได้รับพระพรนะคะประการที่1เลยนะคะก็คือว่าให้เราเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะเอาเวลาที่เราสะดวกเอาเวลาที่เราจัดเวลาได้ที่เรามีสมาธิที่เรามีสติสัมปชัญญะนะคะในการที่เราจะ ใคร่ครวญกับพระเจ้านะคะเลือกเวลาที่เหมาะสมนะ2ก็คือองค์ประกอบของการเฝ้าเดี่ยวก็จะมีการอธิษฐานสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานสารภาพความผิดบาปของเรานะคะแล้วก็อันที่3นะคะก็คือจดจ่อที่เสียงของพระเจ้านะคะหาคำคำเดียวให้ได้นะคะหรือว่าประโยคประโยคเดียวให้ได้ว่าวันนี้พระเจ้าพูดอะไรกับเรานะคะแล้วก็อันที่4ก็คือว่าเมื่อเราได้คำคำเดียวแล้วให้เราใคร่ครวญในคำคำนั้นนะคะแล้วก็นำพระวจนะคำของพระเจ้ามาประยุกต์ใช้มาปรับในชีวิตของเราเพื่อเราจะรับการอวยพรแล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็คืออธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้านะคะให้พระเจ้าทรงช่วยเราให้เราสามารถทำได้ให้ชีวิตของเราสามารถที่จะเป็นพระพรต่อคนอื่นหรืออธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะให้พระเจ้าได้ทรงนำเราตลอดทั้งวันนี้ให้เราได้รับพระพรจากพระเจ้าให้ชีวิตของเราดีขึ้นให้เราพบเจอคนที่ดีอะไรอย่างนี้รับการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้านะคะเอ็มเชื่อว่าถ้าพี่น้องนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะนำสิ่งที่เอ็มแบ่งปันนะคะแล้วก็ไปใช้ในชีวิตประจำวันของพี่น้องในทุกๆวันเนี่ย 1,000,000% เลยพี่น้องว่าพี่น้องจะต้องได้รับพระพรจากพระเจ้าพี่น้องจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวของท่านเองนะคะแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราสถานภาพชีวิตของเราก็จะดีขึ้นฝ่ายวิญญาณเราดีขึ้นด้านร่างกายของเราพระเจ้าก็จะอวยพรเรามากขึ้นนะคะถ้าไม่อยากพลาดพระพรจากพระเจ้าให้พี่น้องจัดเวลาในการเฝ้าเดี่ยวทุกๆวันค่ะและเราก็จะได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมกดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะคะให้ลูกแกะของเราพี่น้องคริสเตียนหรือว่าคนที่เรารักคนที่เราอยากจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะคะเพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นจริงและมีชีวิตและทำให้เราทั้งหลายได้รับพระพรอย่างแน่นอนค่ะวันนี้ครูเอ็มก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะและก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ